สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์กับอีกหนึ่งรุ่นเลยนี่นี่รุ่นนี้ครับ โชคมหาลาภร้อยปีพระพัฒน์บุญญากาโมปีสองห้าหกสี่ครับ เป็นเหรียญพิมพ์เต็มองค์ทรงรูปไข่นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเหรียญเลยนะครับรุ่นเนื้อจะเป็นสีนี้นะครับแล้วก็มีรายการจองก็มีนี่รายการจอง นะครับเดี๋ยวมาดูกับเหรียญเนื้อเงินเลยครับมาดูความสวยนะครับ สวยคมเลยนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นี่ครับ ลงยาจีวร ด้านโอ้โหนี่คือเนื้อเงินนะด้านลงลงยาแดงครับเขียนว่าโชคมหาลาภร้อยปีปีสองห้าหกสี่ มียันเนื้อเงินก็ตอกงองูด้านล่างเนี่ยครับนี่ครับที่เห็นนะครับ นี่เนื้อเงินตอกงองูตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่งองูเนื้อเงินตรงนี้อันนี้เลข code number แปดหก งองูเนื้อเงินมาเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญหน่อยนะครับ ขนาดของเหรียญ อยู่ที่ ประมาณสามเซนเลยนะครับสามเซนนะครับ ยาวประมาณยาวอยู่ที่ สามจุดแปด ครับโอ้โห สามจุดแปด กับสามเซนนะครับ นี่ครับจำนวนการสร้างไม่มากด้วยครับรุ่นนี้นี่งอเงินหมายเลขแปดหก เดี๋ยวมาดูซาตินมาดูความคมชัดซะหน่อย โอ้โห โอ้โหดูครับคมชัดมากนะดูครับอือหือ โอ้โห เนี่ยแกะบล็อกได้คมเลยนะครับ อือหือ ต่อไปครับต่อไปเป็นเนื้อเงินไม่มีลงยานะครับ ออกจากซีนมานี่เนื้อเงินนะครับ คมชัดมากนี่คือเนื้อเงินซาติน ลงยาแดงด้านหลังตอกโค้ดงองูเหมือนกันนี่หมายเลขสี่หกตอกโค้ดงองูด้านล่างนะครับ นี่ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อ สาม เค สาม เค พื้นทองกับพื้นเงินนี่ครับ สาม เค พื้นทองกับพื้นเงิน สาม เค นี่ก็ตอกตอกอะไรดูกันนะครับ สาม เค โอ้โหนี่หมายเลขแปดก็ตอก สาม เค เลยนะครับ ตอก สาม เค แล้วก็เลขโค้ดและ number เลยนี่คือ สาม เค ครับ นี่คือ สาม เค ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นเงินกับพื้นทองข้างหลังเหมือนกันนะครับข้างหลังนี่เหมือนกันเลย ข้างหลังนี่เหมือนกัน นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อ โอ้โห ชุบเงินพ่นทรายหน้ากากทองทิพย์ครับ ชุบเงินพ่นทรายหน้ากากทองทิพย์โอ้ย สอง เค ดิไม่ชุบเงินโอ้โห สอง เค สอง เค ครับโอ้โหนึกว่าชุบเงิน สอง เค หมายเลขหนึ่งสี่สามครับโอ้โหนึกว่าชุบเงินแล้วเนี่ย สอง เค ครับอ่านี่คือเหรียญ สอง เค ลงยาขอบแดง นะครับรุ่นนี้ไม่มีลงยาพื้นเต็มไม่เห็นเลยนะครับ ต่อไปนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหลงยาแดงกับลงยาม่วงโอ้โหลงยาแดงแล้วกันนี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์นะครับ นี่ ข้างหลังก็จะตอกออ่างอุ้ยออ่างพอคนละด้านก็มีทีนี้เอา ทำไมเป็นคนละคนละด้านวะ เฮ้ยออ่างคนละด้านออ่างแล้วก็ code number ดูออ่างสองเรื่องเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหมสององค์นี้ เหมือนนะตอกคนละด้านครับอ่ะเรามาดูกันเลยดูกันเรื่อยๆ โอ้โหออกจากซีลทุกซีลเลยนี่ครับโอ้โหสวยคมนะครับรุ่นนี้ เห็นว่าโชคมหาลาภร้อยปีตอกออ่างคนละด้านเพราะอะไรเนี่ยผมงงนะ ผมก็งงละ อันนี้คงที่ตอกตอกคนละด้านนะครับ มาต่อไปครับ เขาเป็นลงยาขอบ ขอบชมพูนะครับ ขอบชมพูขอบชมพูออ่างเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นชมพูแล้วดูดูสีแปลกๆต่อไปขอบ หน้ากากทองทิพย์ขอบน้ำเงิน ขอบน้ำเงินนะครับข้างหลังก็ ต่อโค้ดออ่างด้านเดียวกันครับต่อไปครับ เป็นลงยาขอบ โอ้โหน้ำเงินเหมือนกันนี่ออ่างเหมือนกันต่อไปก็จะเป็นขอบเขียว ลงยาจีวรไม่ใช่งานหน้ากากนะครับนี่ครับ นี่ครับที่เปิดมาก็มีประมาณนี้เนื้อลุ้นก็น่าจะ นี่ครับอันนี้เป็น เนื้อปากก้าความคมชัดโอเคเป็นซาตินทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้อซาตินทั้งหมด แล้วก็ขอบแดงนะครับนี่ ซาตินทุกเหรียญนะครับ ต่อโค้ดออ่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไปนี่เลยแล้วกันนี่ครับ ซาตินเพียวลงยาจีวรนะครับอันนี้ก็ซาตินดอเด็กเนื้อทองแดงซาตินก็จะตอกดอเด็กนะครับโอ้โหเลขสองหลักด้วย นะครับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ กับรุ่นโชคมหาลาภร้อยปีพระพัฒน์บุญญากาโมครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ